สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนนะคะ ซึ่งไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนก็คือ The Moon นั่นเองเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมีนในด้านการงาน การเงินและความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีเรื่องไหนที่โดดเด่นขึ้นมาบ้างนะคะ ซึ่งเราจะเรียงลำดับจากการงาน การเงินและความรัก หากท่านใดอยากดูเรื่องใดเฉพาะเจาะจงนะคะ สามารถคลิกไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีหัวข้อไทม์ไลน์ให้ทุกท่านได้เลือกหัวข้อที่ท่านสนใจ หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ได้จัดทำคลิปวิดีโอในรูปแบบของ Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ถ้าท่านอยากได้อรรถรสในการรับชมก็สามารถกดที่ความคมชัดสูงสุดได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มในด้านการงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีน โอเคค่ะ ในด้านของการงานของชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มองว่าในด้านงานนะสภาพจิตใจของชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะโอเคกับงาน หรือว่าอยากจะ เริ่มต้นใหม่กับงานใหม่ๆ ไม่อยากทำงานที่เก่าแล้ว หรือว่าอยากจะมองหาสิ่งใหม่ๆที่รออยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความกังวลมากพอสมควรเลยนะสำหรับชาวราศีมีน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มองว่าอาจจะต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายค่อนข้างที่จะสูงสำหรับใครที่ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆอะนะคะ มองว่าคุณอาจจะได้รับแรง support แรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือว่าการเปลี่ยนงานนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วชาวราศีมีนต้องเตรียมใจรับไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีการงานอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เครียดบ้างนิดหน่อยนะ แต่ใดๆแล้วมองว่าชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ก็จะต้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ มองว่าในเดือนสิงหาคมอ่ะจะเป็นเดือนที่ ชาวราศีมีนจะต้องประคองตัวเองแล้วก็ มีสติให้มากๆในการที่จะตัดสินใจทำอะไรเลยอะค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะเป็นช่วงของความเครียดที่มันถาโถมเข้ามาแล้วก็ อาจจะหา balance ให้กับชีวิตตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ในเดือนสิงหาคม ฉะนั้นก็ต้องตั้งสติแล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยงานอย่าแบกรับงานไว้ที่ตัวเองคนเดียวนะคะ มองว่าในเดือนสิงหาคมของชาวราศีมีนก็จะเป็นเดือนของการแข่งขัน เป็นเดือนของการแย่งชิง ถ้าฉะนั้นใครที่อยากเริ่มต้นใหม่ เริ่มงานใหม่ คุณจะต้องลงแรงมากกว่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้สิ่งที่คุณต้องการมา ใดๆแล้วเรามองว่าคุณก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนที่เป็น safe zone อยู่นะคะ ฉะนั้นการที่ ไปหาเพื่อนแล้วก็อธิบายความเศร้านะคะ เล่าเรื่องราวความทุกข์ ระบายออกมาให้เพื่อนได้ฟังบ้าง ก็อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้คุณคลายเครียดได้ เพราะดูเหมือนว่าเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะต้องแบกรับปัญหาในด้านการงานค่อนข้างที่จะหนักนะคะ สำหรับใครที่เป็นนายตัวเอง ฟรีแลนเซอร์ต่างๆ มองว่าในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะมีโปรเจกต์เข้ามา แต่ว่า คุณจะต้องพยายามมากกว่านี้ มากกว่าที่เป็นนะคะ งัดความสามารถออกมามากกว่าที่มีอยู่ เพื่อที่จะได้สิ่งที่ต้องการมา ทั้งนี้ทั้งนั้นในด้านของการแบ่งเวลาในเรื่องของการงานก็ค่อนข้างที่จะสำคัญ เพราะดูเหมือนว่าเดือนสิงหาคมนี้การงานจะกินเวลาชีวิตของคุณไปมากมายเหลือเกิน ดังนั้นการที่จะต้อง balance เวลานะคะ จะต้องดูด้วยว่าถาโถมหนักเกินไปหรือเปล่า เพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ โดยรวมมองว่าในเรื่องการงานของชาวราศีมีนน่ะ จะเป็นในช่วงของความวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ เป็นช่วงของความสับสน เป็นช่วงของการแย่งชิง เป็นช่วงของการเคลียร์บางอย่าง แล้วก็หา balance ให้กับชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าการเงินของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะคะ ในด้านของการเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้าง มองว่าในด้านของการเงินของชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะดีนะ มองว่าถ้าเรื่องงานหนักแล้ว เรื่องการเงินอาจจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ก็ได้นะคะ มองว่าชาวราศีมีนน่ะอาจจะมี passion ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนมา support ในเรื่องเงินด้วยนะ มองว่าถ้าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะมีคนที่มาช่วยเรื่องเงินนะคะ หรือว่าเอาเงินมาให้ด้วยความเสน่หานะคะ ด้วยความเอ็นดูนะคะ ด้วยความรักนะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับชาวราศีมีนนะคะ ว่าบางคนอาจจะโดนขัดลาภขัดโชค หรือว่าอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินมาก่อนแล้ว ทำให้ดึงดูดแต่พลังงานลบๆเข้ามานะคะ ทำให้เหมือนกับเกือบจะได้เงินแล้วก็พลาดไปอีกนะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้ลงมือลงแรงทำอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งในเดือนที่ผ่านมาด้วยความยากลำบากนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้เห็นลาภผลกำไร แล้วก็ตัวเงินที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนโชว์ขึ้นมานะคะ ทำให้คุณได้รู้สึกชื่นอกชื่นใจนะคะ มากขึ้นในด้านของการเงินนะคะ มองว่าในด้านของการเงินในเดือนสิงหาคมของชาวราศีมีนก็ยังเป็นเดือนที่จำเป็นที่จะต้องประหยัดอยู่ แต่ในการงานนะคะอาจจะนำเงินมาให้คุณนะคะ หรือว่าอาจจะได้ลาภลอยนะคะ ลาภผลกำไรที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน แต่ดูเหมือนว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดมากคิดหนัก แล้วก็คิดไม่ตกในเรื่องของการเงินมากเลยนะคะ เหมือนค่อนข้างมีความ worry ในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะสูง ฉะนั้นแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้าใจเลยหากใครที่อาจจะประสบปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ต้นเดือนชนเดือน ก็ พยายามผ่อนคลายความเครียดบ้าง และก็เปิดรับพลังงานดีๆนะคะสำหรับในด้านของการเงิน เพื่อที่จะให้มีโชคลาภเข้ามานะคะ passion ในด้านของการงานของชาวราศีมีน จะส่งผลให้คุณนะคะ ได้หาเงินจากการงานที่คุณทำอยู่ ได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากแหล่งการเงินต่างๆ ที่คุณอาจคาดไม่ถึงนะคะ แล้วก็การเงินนั้นก็จะมาช่วยทำให้พยุงสถานะของการเงินของชาวราศีมีน ให้ดำเนินต่อไปได้ในระดับที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ด้วยส่วนตัวมองว่าชาวราศีมีนน่ะอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาที่มันติดค้างภายในใจตัวเองก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ รับพลังงานบวกๆ มองว่าอาจจะช่วยแก้ปัญหาในด้านของการเงินได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะบางทีคุณอาจจะเครียดแล้วก็คิดมากคิดไปไกลเกินกว่าที่จะเป็นนะคะ บางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้เกิดแต่คุณก็คิดไปก่อนแล้ว ทำให้คุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาทางด้านการเงินพอสมควรในที่ผ่านมานะคะ ถ้าลองเปลี่ยน mindset แล้วก็อาจจะช่วยได้นะคะ เพราะดูเหมือนว่าที่จริงแล้วก็มีคนที่คอยที่จะ support แล้วก็มีแหล่งการเงินที่คุณอาจจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆนะคะ ในการทำเงินได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องความรักกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ ในด้านของความความรักของชาวราศีมีน มองว่าจะเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ เจอแต่สิ่งใหม่ๆ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าใครที่กำลังเพิ่งที่จะโสดนะคะ หรือว่าคนโสดเนี่ย มองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนจากที่ทำงาน หรือว่าอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีมีน คุณจะต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังนะ เรื่องราวเศร้าๆ เรื่องราวที่มันไม่ดีกับชีวิตและเริ่มต้นใหม่นะคะ ดูเหมือนว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมี passion ในด้านของการงาน พอมาถึงในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจในด้านของการงานด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนอาจจะมาจากสายงานเดียวกัน หรือว่าทำงานที่เดียวกัน คนที่มีคนคุยอยู่อะ มองว่าคุณค่อนข้างที่จะต้องทำการบ้านให้หนักกว่านี้นะเพราะดูเหมือนว่าอาจจะมีคู่แข่งเข้ามานะคะ เหมือนอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคนที่คุณคุยอยู่ ฉะนั้นเดือนสิงหาคมของคุณอาจจะเป็นเดือนที่ต้องเร่งทำคะแนนหน่อยนะคะ มองว่าในด้านของคนมีคู่นะคะ ในด้านของความรักอาจจะเป็นเดือนของการหา balance นะคะ หากึ่งกลางซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ปล่อยใจให้สบายๆหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ หากมีเวลาว่างก็อาจจะพากันไปท่องเที่ยวพักผ่อนบ้างก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่อาจจะมีร่วมกันนะคะ มองว่าชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะได้ของขวัญหรือว่าอาจจะได้เงิน budget จากคนที่คุณรักนะคะ แฟนของคุณสามีของคุณภรรยาของคุณอาจจะมอบของขวัญบางอย่างให้ในเดือนนี้นะคะทำให้ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเงินของคุณได้ดีด้วยนะคะ เหมือนกับว่าสามีหรือว่าภรรยาของคุณอะค่อนข้างที่จะ support คุณมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเวลาให้คุณมากยิ่งขึ้น มองเห็นความรักของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะได้เจอคนถูกใจจริงๆนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำให้ได้คบกันไปยาวๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันมองกันไปยาวๆเลยค่ะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ เหมือนที่บอกไปแล้วว่าอาจจะมีคู่แข่งก็ได้นะเดือนนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องเป็นเวลาของการทำคะแนน เวลาของการสร้างเลเวลความรักให้สูงขึ้นกระชับมิตรกันยิ่งขึ้นนะคะ มองว่าความรักครั้งนี้ของคุณในเดือนสิงหาคม อาจจะเป็นเดือนของการพากันไปเดทนะคะ หรือว่าไปเจออะไรใหม่ๆ เขาอาจจะทำความรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น หรือว่าอยากจะใกล้ชิดคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ มองว่าในเดือนสิงหาคมของชาวราศีมีนน่ะก็จะเป็นในเรื่องของกลางๆนะ ในเรื่องความรักไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแย่เป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นเดือนของการประคับประคอง เป็นเดือนของการพูดคุย แล้วก็เป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในด้านของการงาน การเงิน และความรักของชาวราศีมีนนะคะ ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ